แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดต วิธีลงทะเบียนขอส่วนลดค่าไฟฟ้าสูงสุด สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนนะคะ เอ็ม อี เอ ขยายเพิ่ม หนึ่ง ปี รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาท สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามนโยบายของรัฐนะคะ ตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขยายเวลาส่วนลดค่าไฟฟ้าออกไปอีก หนึ่ง ปีนะคะ ได้ที่การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ขยายเวลาส่วนลดค่าไฟฟ้าออกไปอีก หนึ่ง ปีนะคะ ก็จะมีการไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้ทำการขยายให้ความช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน มูลค่าสูงสุด สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนออกไปอีก หนึ่ง ปี เริ่มตั้งแต่ตุลาคม หกสาม ถึงกันยายน หกสี่ นะคะ โดยผู้ที่จะได้รับส่วนลดนี้จำเป็นต้องลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ส่วนลด เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีนะคะ ยี่สิบสอง กันยายน เห็นชอบขยายเวลาตามมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน หรือ สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะคะ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สมัครส่วนลดค่าไฟฟ้าที่การไฟฟ้านครหลวงนะคะ หนึ่ง สำนักงานบริการของไฟฟ้านครหลวงกรุงเทพ สมุทรปราการและนนทบุรี สอง แอปพลิเคชัน เอ็ม อี เอ Smart Life นะคะ สาม เว็บไซต์การไฟฟ้านครหลวง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม อี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และ สี่ สอบถามโทร หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ นะคะ ลำดับต่อไปนะคะ สมัครส่วนลดค่าไฟฟ้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หนึ่ง สำนักงานไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุกแห่ง สอง พี อี เอ Shop หรือรถให้บริการของไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาม ตัวแทนเก็บเงินค่าไฟฟ้า สี่ แอปพลิเคชัน พี อี เอ Smart Plus นะคะ ห้า เว็บไซต์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ดับเบิลยู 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 ดอท พี อี เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วก็ slash นะคะ และ หก สอบถามโทร หนึ่งหนึ่งสองเก้า เงื่อนไขของผู้ที่ได้รับสิทธิส่วนลดค่าไฟฟ้านะคะ หนึ่ง ต้องเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน สอง ลงทะเบียนรับสิทธิการไฟฟ้านครหลวง หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาม มียอดค่าใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน เช่นเดือนมิถุนายนชำระค่าไฟฟ้า สองร้อย บาท ท่านจะได้รับเงินคืน สิบแปด กรกฎาคม สองร้อย บาท แต่หากเดือนไหนท่านมีค่าไฟฟ้าเกิน สองร้อยสามสิบ บาท เดือนนั้นท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์นี้ สี่ ต้องชำระค่าไฟฟ้าปกติก่อน และจะได้รับเงินคืนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ภายในวันที่ สิบแปด ในรอบเดือนถัดไป และ ห้า ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของมิเตอร์ไฟฟ้า ลำดับต่อไปนะคะ วิธีลงทะเบียนรับส่วนลดค่าน้ำสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มติครม.ขยายช่วยค่าน้ำค่าไฟออกไปอีกหนึ่งปีอย่างที่เราทราบกันแล้วนะคะ เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายแก่ผู้ที่มีรายได้น้อยอย่างต่อเนื่อง การลงทะเบียนส่วนลดค่าน้ำประปานะคะ หนึ่ง เข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เพย์เมนต์ ดอท พี ดับเบิลยู เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และก็ slash นะคะ สอง กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน สาม กดปุ่มตกลงเมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อย สี่ ให้สังเกตด้านล่างสุดจะมีสรุปข้อมูลการลงทะเบียน ให้เราทำการตรวจสอบความถูกต้อง หากข้อมูลถูกต้องให้กดยืนยัน หก เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยจะปรากฏข้อความบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เจ็ด และ เจ็ด เสร็จแล้ว ข้อความเตือนนะคะ หนึ่ง เลขบัตรประชาชนที่ลงทะเบียนแล้ว โปรดติดต่อการประปาส่วนภูมิภาคคือ หนึ่ง คือ หนึ่ง สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้ได้เพียง หนึ่ง มิเตอร์น้ำเท่านั้น สอง เลขที่ผู้ใช้น้ำนี้ลงทะเบียนแล้ว โปรดติดต่อการประปาส่วนภูมิภาคคือ หนึ่ง มิเตอร์น้ำ จะได้สิทธิ์เพียง หนึ่ง สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้น และ สาม เลขที่ผู้ใช้น้ำหรือสาขาไม่ถูกต้องคือป้อนข้อมูลไม่ถูกต้องนะคะ หรือหากท่านต้องการแก้ไขข้อมูลในส่วนอื่นๆ โปรดติดต่อสาขาการประปาใกล้บ้านนะคะ และนี่ก็คือการอัปเดตล่าสุดลงทะเบียนรับส่วนลดค่าไฟฟรีค่าน้ำฟรีนะคะสำหรับการต่ออายุออกไปอีก สิบสอง เดือนนะคะ